ณร้านพงเพชรหมูกระทะ ในวันที่เปล่าเปลี่ยว ในวันที่ท้อแท้ ในวันที่ไม่มีคน เช็ดจานก็แล้ว นั่งรอลูกค้าก็แล้ว เงียบเหงามากเลยครับ ก็เลยตักหมูกระทะที่แสนอร่อย มารับประทานเอง จะตักเท่าไหน ก็ตักไปเถอะ สินค้าคุณภาพดี หมูสามชั้นดี หมูหมักอร่อย นี่ครับ
ไปเร็วไม่มีลูกค้า
หลังจากนั้นเราพาทุกคนไปเติมความอร่อยกันครับ น้ำซุปก็หวานหอมอร่อย หมูกระทะก็น่ากิน กระทะก็ใหญ่มากครับ หมูสามชั้นนี่ดีมากครับ โดยเฉพาะน้ำจิ้มของเราจะบอกว่าเด็ดที่สุดแล้วครับ เอื้อชอบที่สุดเลยครับ มาทานกันนะครับ เงียบเหงาแบบนี้ ก็ต้องกินหมูกระทะครับ ย่างก็ต้องย่างให้เกรียมๆกรอบๆนะครับ นี่เลยนะครับ จับสามชั้นขึ้นมา น้ำลายไหลครับ จิ้มลงน้ำจิ้มนะครับ เยอะๆครับผม แล้วเราก็กินครับ
ไปนะ
ทดสอบคุณภาพไงเป็นเจ้าของร้านมันต้องลองกิน
อร่อยไหม
เออกินกินกินเลยหนึ่งสองสาม
test ตลอด ไม่ใช่ของเรานะ
เดี๋ยวเรากินหนึ่งสองสามกินเลยเร็วเร็วเร็ว
บ้าเหรอ ไม่ได้อะ
จิ้มลงไป
ฟันเต็มเลย ไม่ได้หรอก
เอาเร็วหนึ่งสองสามเลย
เฮ้ยไม่ได้ร้อน
เห็นไหมครับว่าน่ากินขนาดไหน มากันเถอะครับ นี่เกรียมแล้ว น่ากินไหมครับ มาเถอะครับพงเพชรหมูกระทะ นี่ครับ ใส่ลงไปครับน้ำจิ้ม ตักพยายามครับ ไม่ได้สักทีครับ แต่เราทำจนได้ครับ กินไปแล้วครับผม มานะครับ พงเพชรหมูกระทะ อยู่เลียบเมืองปากเกร็ด ใครไม่รู้ก็ search จี พี เอส มาได้ที่พงเพชรหมูกระทะ นะครับ กินอีกทีครับ น้ำลายไหลครับ โอ้ย นี่ครับเบคอนก็อร่อยครับ เดี๋ยวก็จิ้มแล้วกินครับ หมดแล้วครับ มากันนะครับ กินอิ่มแล้ว ลูกค้าก็ยังไม่มีครับ <laughs> ปิดร้านแล้วครับ มานะครับผม